สวัสดีครับทุกคนมาแล้วนะครับผมคลิปยาวที่ทุกคนรอคอย
สวัสดี บอกตรงว่าไม่ได้ถ่าย YouTube นานมากก็หนูก็
เขินๆใช่
เขินเขินอุ๊ย บ้า
โอเควันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำปาร์ตี้ช่วงปีใหม่กันนะครับผมก็รวบเลย Christmas and Happy New Year วันนี้ได้นี่มาด้วยอ๋อ
Expecto Patronum
จี๊ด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 
อ่าเป็นหนูเหรอ
เป็นหนูยักษ์
เราสองคนบอกว่าตื่นเต้นมาก
ครับ
เพราะว่าเราไม่เคยจัดปาร์ตี้กันสองคนเลยทุกคนคือเนี่ยเรียกว่าเหมือนเป็นครั้งแรกอะแล้วก็นี่ของได้มาเต็มเลย
ทุกคนผมได้มาเป็นต้นคริสต์มาสแบบเด้งนะครับ
คริสต์มาสแบบเด้ง มัน ปิดวิดูวิธีทำยัง
มืออ๋อนี่นี่ เฮ้ยมันมีเสา
จะมีท่อแบบนี้นะ อันนี้เป็นต้นที่เลือกมาเพราะว่าเหมาะสมที่สุดเพราะคิดว่าน่าจะเหมาะกับบ้านใหม่ด้วย
อืม
อืมจับไว้จับไปไว้อ๋อเรียบร้อยนะคะ
อ่า เฮ้ย จะได้นะอย่าลืมนะหาดีๆมันมีการ์ดพลาสติกนี้อยู่
จะรู้ไหมเธอดื้อขนาดไหนหนูแบบว่า Happy New Year กับคนที่ดื้อที่สุดในโลก
ไม่หรอก
คนที่ดื้อที่สุดในโลกเป็นของเธอนะ
พอเราจัดบ้านแบบนี้มันก็แบบ feel มันแบบอบอุ่นอบอุ่นไงเหมือนแบบเดทแรกเลยเนาะแบบอุ่นอบอุ่น
เขาเขินทุกคน
หนึ่งสอง ว้าว เป็นไงทุกคนครับให้ดูใกล้ๆ
อุ้ยอันนี้ก็จะมีอุ้ยน่ารักดูใกล้ๆยิ่งน่ารักเลยนะ
โอ้สวยเหมือนหนูเลยเนี่ย
พอกันค่ะเดี๋ยว <laughs> ไปทำของว่างดีกว่าเพราะว่าปาร์ตี้มันต้องมีของทอด
มีของทอด
เหมือนอยู่ต่างเทศเลยเนาะ
เออมูดโทนมันดีจังเลย
ต่างเทศแล้วแบบขนาดกลางวันนะและนี่คือสิ่งที่นัทภูมิใจนำเสนอที่สุดค่ะทุกคน
อืมเราขอนำเสนอ
ซันเวลเล่เป็นไก่ทอดกรอบสไตล์อเมริกันนะทุกคน
ครับผม
เขามีสโลแกนอยู่นะ
ว่า
กรอบเป๊ะอร่อยเป๊ะคุณภาพก็เป๊ะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ใช่แต่วันนี้เราไม่ได้แค่ทอดนะทุกคน
วันนี้เราจะทำเป็นเมนูสะโพกไก่กรอบซอสหัวหอมนะครับผมหรือ snow onion
ไปเลย
ก่อนที่จะไปทำซอสนะทุกคนเราจะเริ่มทอดซันวาเล่ก่อนเลยนะครับผมเราจะใช้เป็นนี่สะโพกไก่กรอบแล้วก็ Chunky Bite นะครับผมไป
เริ่มจากเริ่มจากตั้งกระทะค่ะทุกคนปุ๊บนี่หนูตั้งงี้ซึ่งไม่ใช่ไม่ใส่น้ำมันทุกคน
อืม ไม่ใช่
เราก็รอน้ำมันร้อนนะทุกคนพอน้ำมันร้อนใช่ไหมหยิบฉีกเทแล้วก็ทอดได้เลยนะไม่ต้องรอไก่ละลายทอดได้เลย
ใช่ครับ อืม
นะคะ
สบายมากผมจะอ่านคู่มือวิธีการทำนะทุกคนเอาไปทอดโดยไม่ต้องรอละลายทอดในน้ำมันร้อนจัด สี่ถึงหก นาทีเฮ้ยทุกคนครับเขาทอดในหม้อทอดและน้ำมันได้ด้วยนะสองร้อยองศา สิบสี่ถึงสิบหก นาทีโอ้ยอยู่
อยู่คอนโดอยู่หออะไรอย่างงี้สบาย
อยู่คอนโด สบาย
อุ้ย เนี่ย
นี่ครับทุกคน
ตอนทอดจะเทเต็มกระทะแค่ไหนชิ้นก็ไม่ติดกันนะทุกคนแถมนี้เก็บได้นานด้วยนะจะแบ่งทานก็ได้ด้วยไม่ต้องทอดหมดถุงในครั้งเดียววันนี้ก็แบ่งไว้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ค่ะเพราะว่าเราก็น่าจะไม่ได้กินเยอะขนาดนี้ทุกครั้งปกติอ่ะอืมชิ้นสวยมากเนี่ยแถมตอนทอดนี่คือแป้งก็ไม่ร่อนด้วยนะเนี่ยมันไม่มีแป้งร่อนออกมาเลยนะบีบี
โอ้ ย อ๋อเออใช่มันเกาะติดเลย
ใช่ใช่ ส่งสโลแกนเขานะชิ้นก็เป๊ะ
กรอบก็เป๊ะ คุณภาพก็เป๊ะ ทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปหมดทุกคน
เป๊ะ อืม กรอบนะ โอ้โห
ร้อนร้อน โอ้โห
แต่ข้างในนุ่มฉ่ำอยู่
อืม รสดีเลย
ที่บอกว่าแบ่งกินได้อะไรเงี้ย
ไม่แบ่งละกินเลย ประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้เราจะลองแบบอบลมร้อนด้วยนะทุกคน เอาขึ้นนะ เอาขึ้นเลยครับโอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
เป็นไงทุกคนน่ากินไหมนี่ขนาดยังไม่ทำเมนูอะไรนะแค่ทอดเฉยๆ
ถูกต้องยังไม่ได้ทำซอสราดนะ อืม เขาจะแบบเนื้อชุ่มฉ่ำชิ้นเป๊ะสุดๆเดี๋ยวผมฉีกให้ดูอีกที
อื
อืม
มอันนี้หนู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 โอ๊ยดึงลิ้นรั่วเลย
เอาเอามามา
อ่าหนูหนูหนูจะลองกินสะโพกไก่นะทุกคน กรอบมาก อยากกินหนูรู้
อยากดูว่าข้างในเป็นไง
กลมกลมอร่อยมาก
จริงเหรอ
เอ้ยเอ้ยอะไร ก็คือมันกินง่ายอ่ะ ร้อน อืมอืม
โอ้โห
เอ้ยพี่บิ๊
อันนี้อร่อยมาก
เอาจริงนะตอนนี้จะหยุดกินไม่ได้ละไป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 ทำซอสทำซอส
อืม ไปไปเลยทุกคนต้องไปทำซอสแล้วไป
โหมันเอาเรื่องอะคนที่เขาทำงานกับหัวหอมเขาจัดการยังไงนะ
ก็ไปแช่ตู้เย็นครับ
มามาอันนี้เป็นหัวหอมที่เราไปแช่ตู้เย็นมานะทุกคน ไม่เผ็ดไม่ขมเท่ากินสด
ใช่กลิ่นหัวหอมแต่ยังอยู่
ยังมีอยู่ สูตรนี้ก็คือเราซุยตามเราชอบไปนะทุกคนนะ
ตุ้งตุ้ง
หนึ่ง
ต่อไปครับ เลมอนอ่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอาตามที่เราชอบ
น้ำผึ้ง จริงๆตอนนี้เราก็อยู่บ้านนี้มาแบบเลือก
ประมาณสอง สองปีแล้วทุกคน
สามสองปีสามปีแล้ว
สามปีแล้วเหรอ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในปีนี้มากที่สุดในชีวิตก็คือกำลังจะซื้อบ้านใหม่เรามีบ้านแล้วค่ะ
อืมใช่ครับ ก็ตื่นเต้นนะ
ตื่นตื่นเต้น
ลองดูกัน เฮ้ยโห เฮ้ย อันนี้ทอดเหมือนกันเป๊ะ อันนี้แบบอบลมร้อนนะครับ test test นะทุกคนนะ โอ้ดูเนื้อข้างในเลยเฮ้ยกรอบนะ ชิมชิมทุกคน อร่อยอ่ะ อืมจัดจานไปไปจัดจานเร็วกง
เสร็จแล้ว
พร้อมกินเลย
เอ้ยน้องกวางโดนบัง
น้องกวางเหรอ
เออเฮ้ยติดต่างหูน่ากินมากทุกคน อันนี้คือสะโพกไก่กรอบซอสหัวหอมนะทุกคนกลิ่นหอมมากโคตรหอมเลยหิวด้วย
ตาม step เดิมทุกคนถ่ายเช้ากินเย็นครับผมหอมมากๆได้กลิ่นแล้วคือน้ำลายไหลกินกินเลยกินเลยไม่รอแล้วนะครับหิว
กินกินเลยเนาะกินเลย กินเลย อืม
โอ้โห
นี่ ไก่นุ่มมากหอม
โหยิ่งกินกับซอสยิ่งเอาไปทำเมนูอื่นๆนะทุกคนอร่อยอร่อยมากๆที่สำคัญทุกคนต่อให้เอาไปทำเมนูอะไรอะซันวาเล่อะก็ยังกรอบเป๊ะอร่อยเป๊ะคุณภาพเป๊ะครับผม
อร่อยจริง จริงค่ะอันนี้
คืออันนี้ลอง test สองแบบนะทุกคนเราไปทอดในน้ำมันแล้วก็ไปอบลมร้อนมาอันนี้ทดลองมาแล้ว
แทบแยกไม่ออกเลยอ่ะ
แยกไม่ออก
อร่อยจริงๆเป๊ะๆเพราะหนูมีหยุดไม่ได้แล้ว
เออ ใช่
อืม ต้องพาหนูไปตุนซันมาเลยแล้วนะหนูอยากกินให้ครบทุกอันเลยจริง
อยากซื้อนี่มา corn dog
อืมหนูจะตุนให้เต็มตู้เลย
หนูชอบสักพักก็ดีใจ มันเหมือนแบบมัน mission complete อะในการทำให้หนูเข้าร่วมผลิตภัณฑ์ตู้แช่แข็งกับบีปีได้
กินต่อเลยนะ
<laughs>
หัวหอมไม่เผ็ดไม่ขม
เออไม่เผ็ดแล้วทุกคน
หนูไปล้างน้ำรอบหนึ่งแล้วก็สะเด็ดน้ำออกโคตรอร่อย
อืม ทำไงอ่ะ
อืม อืม
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มองไม่เห็น เลอะเสื้อหมดแล้วหยดหมดแล้ว
เอ้ย
อืม อือหือ
อ่าเราครบรอบกันเราคบมาสิบปี
ใช่ครับ
เป๊ะเลยนะทุกคน
ถือว่าผ่านมาได้ด้วยดีครับผม
มันก็รุ่มรุ่มดอนดอนบ้างเป็นปกตินะคะ เพราะความรักคือการที่ตัดสินใจจะคบใครสักคนหนึ่งนานๆนะมันไม่ได้อยู่แค่ว่าจะต้องแบบมีความสุขตลอดนะทุกคน
อืมใช่
จริงๆนะ มันจะมีช่วงความคิดเห็นไม่ตรงกัน ช่วงแบบ
อืม
ทะเลาะกัน รักกัน
อ่า
งอนกัน มันเป็นปกติ อืม ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วปีนี้ก็ถือว่าแบบเป็นปีที่ deep talk เยอะมาก
ก็เป็นการคุยกันเยอะขึ้น
ๆ อีกขั้นหนึ่งจากที่เคยคบกันเลยเนาะ
อืมใช่
ที่เคยผ่านๆมาคือเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยอืม ประมาณนั้นนะทุกคน
ใช่ครับ
ไม่มีคู่ใครแบบ perfect น่ารักตลอดอยู่แล้วค่ะ
ถูกต้อง
จริงค่ะ แต่ว่าของกินอร่อยตลอดไป
ทุกคนคืออันนี้มันเป็นเมนูที่ทำง่าย
ง่ายมากคือทอดทอดคลุกคลุกคลุกเสร็จแหละ แต่จริงๆไม่ต้องทำเมนูอื่นยังได้เลย
เอามากินเปล่าๆได้เลยใช่ครับผมแล้วผมก็เชื่อว่าแบบทุกคนที่จัดปาร์ตี้ไม่ว่าจะคริสต์มาสปีใหม่หรือว่าเทศกาลอะไรเงี้ยต้องมีการแบบของกินแบบว่าฉลองแบบพวกเราอยู่แล้วของทอดต้องเป็นหนึ่งในนั้นน่ะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนขาดไม่ได้นะ
ใช่
Sun Valley คือซื้อติดไว้ทุกคนมันสบายใจมากๆอย่างเงี้ยสะโพกไก่กรอบกับชางกี้ไบต์อ่ะมีติดบ้านไว้มันไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ
แต่จริงๆเราไม่ได้มีแค่สองอันนี้นะ
ถูกต้องเรามีกรอบเป๊ะอร่อยเป๊ะคุณภาพเป๊ะตอนนี้ยังกรอบอยู่เลยสะดวกครับเพราะว่าทำง่ายมันทอดได้เลยไม่ต้องรอละลาย
อันเนี้ยไปขายได้เลยนะ เออ ทอดขายง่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 ายเลยทุกคน
ทอดขายง่ายง่าย
กำไรเป๊ะ ชิ้นเป๊ะ
ต้องซันวาเล่ครับทุกคน
ใช่ ต้องทำอะไรจริงๆทุกคน อ๋อ เอาจริงก็ช่องเราหนึ่งแสน subscribe แล้วนะทุกคน
ใช่ครับ
หนึ่งแสน subscribe แบบแบบงงๆนิดนึงอะเพราะว่าตอนแรกแบบเหมือนถอดใจไปแล้วอะ
อืม
จริงๆถอดใจว่าคงไม่ถึงหรอกอะไรเงี้ย เพราะมันมันค้างยอดมานานมากอะแต่มันถึงแสน sub แล้วทุกคนก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มาดูก็ Happy New Year แล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year นะคะทุกคน
ใช่ครับผม
ไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> อยากจะกลับมาเจอกันบ่อยๆนะคะ
อืมใช่ครับผม
Happy New Year ทุกคนขอสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่จน ขอให้เรื่องร้ายๆไม่เข้ามาเลย
อืม
เพียง